ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็ รอขายแกะครับ ผมมีแกะอยู่สองตัวนะครับ ก็รอพ่อค้าอยู่ เดี๋ยวถ้าเจอพ่อค้าก็จะได้ถามนะครับว่า ไอ้ปัญหาของเกษตรกรที่ว่าเลี้ยงแพะแกะแล้วขายที่ไหนนะครับ ก็วันนี้จะได้ถามพ่อค้าคนซื้อนะครับว่า ขายที่ไหนนะครับไปไหมนะครับ เดี๋ยวถ้าเห็นหน้ากันแล้วจะสอบถามให้นะครับว่า ท่านอยู่ตรงไหนแล้วมีจำนวนกี่ตัวเขาถึงจะไปนะครับ ก็ เดี๋ยว เขามาแล้วจะถามให้ครับวันนี้นะครับ พ่อค้ามาแล้วครับ เดี๋ยวขอช่างก่อน เท่าไหร่นะยี่สิบเอ็ดครึ่งครับผม ครับขอสัมภาษณ์หน่อย
ครับผม
มาจากทางไหนครับ
มาจากโคราชครับผม
โคราชใช่ไหมวัชรพลฟาร์มแกะ
ครับ ครับผม
นะครับใน Facebook
ครับผม
วัชรพลฟาร์มแกะ อุบลไปไหมครับอุบล
ไปครับไปครับ
กี่ตัวถึงจะไป
อุบลถ้าจะให้ดีก็ ถ้าสักได้สักห้าสิบหกสิบก็ไปครับผม
ห้าสิบหกสิบตัวไปอุบล
ขั้นต่ำครับผม
เออขั้นต่ำคือหกสิบตัวหาสิบเนาะห้าสิบ
ครับผ้ม ครับผม
ขอนแก่นล่ะ
ขอนแก่นก็ไปครับทั่วภาคอีสานเลยครับ
ไปขอนแก่นกี่ตัว
ขอให้ได้จำนวน เหมือนกันครับห้าสิบหกสิบตัว
ประมาณห้าสิบหกสิบตัวถึงจะไป
ครับผม
ก็ทั่วภาคอีสานเลยถ้ามีแต่ละจังหวัดถ้ามีห้าสิบหกสิบตัวไป
ครับครับใช่ ครับผม
รวมกลุ่มกันได้ยิ่งดี
ครับครับยิ่งดีครับผม
รับซื้อแน่นอน
รับซื้อแน่นอนครับ
ถ้ามีตัว
ครับติดตามทางเฟซได้ครับผม
ใช่ไหม สอบถามทางเฟซได้นะ
ครับผม
โอเคครับขอบคุณมากครับวันนี้ผมก็ขายสองตัวขอบคุณที่มารับไปครับ
ครับครับผม
แต่กลุ่มของกลุ่มบุรีรัมย์ได้หลายตัวอยู่เนาะ
ก็ที่ไล่จับอยู่ครับร้อยกว่าตัวแล้วครับกลุ่ม
ร้อยกว่าตัวใช่ไหม
ครับผม
ช่วงนี้
ยังจับไม่หมดเลยครับอะไร
<laughs> ถ้ารวมถ้ารวมจุดได้ก็จะสะดวกขึ้นแต่ยังไงก็จะตามจับให้ตามคอกอยู่
ครับผมใช่ ครับผมครับ
ครับผมขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
ครับผมครับผม